คั่วกลิ้งหมูอร่อยอร่อยร้อนแรงค่ะ วันนี้มาทำคั่วกลิ้งกันค่ะ ลงใต้กันสักนิดนึงนะคะ อยากจะบอกว่าร้อนแรงมากๆจริงๆ นี่คือหมูสับนั้นส่วนของสะโพก พริกแกงใต้ พริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็มีข่าสับ พริกแดงจินดา พริกเขียว แล้วก็ใบมะกรูดซอย ขั้นตอนการทำก็เอาหมูสับลงไปรวน ยายแดงไม่ใส่น้ำมันนะคะ บางคนทำก็จะใส่น้ำมันเนาะ แต่นี่คือต้นตำรับของทางพัทลุงเนี่ยเขาจะไม่ใส่น้ำมันเลยนะคะ เอาเนื้อไปรวนกับน้ำนะให้สุกนะคะ แล้วยายแดงก็จะใส่ข่าสับลงไป เพิ่มความหอม เพิ่มความเผ็ดร้อน แล้วก็จะใส่เครื่องแกงพริกแกงเผ็ดลงไป ในพริกแกงนี้ยายแดงจะผสมกะปิลงไปแล้วด้วยนะคะ ก็ผัดคั่วไปเรื่อยๆ ปรุงด้วยน้ำปลาผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย เพื่อไม่ให้เค็มโดดจนเกินไปนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆ คั่วไปเรื่อยๆ ที่มาของคำว่าคั่วกลิ้งก็คือคั่วจนแห้งนะคะ จนกลิ้งได้นั่นเองนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมา หอมมาก เครื่องแกงใต้จะถึงเครื่องแกงจะมีความเผ็ดร้อนแล้วก็ความหอมมากเลยนะคะ พอเริ่มแห้งแล้วยายแดงก็จะใส่พริกแดงจินดาซอยลงไปแล้วก็พริกเขียวด้วยนะ ใส่ลงไปคั่วต่อให้แห้งไปอีกสักนิดนึง บางคนบอกชอบแบบน้ำคลุกคลิกก็มีนะคะ แต่ว่ายายแดงก็จะเอาให้แห้งไปเลยนะ ให้สมกับคำว่าคั่วกลิ้งไปเลยนะคะ ยายแดงชอบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ใบมะกรูดลงไป ทำง่ายนะคะ เมนูคั่วกลิ้งก็ไม่ได้ยากอะไรนะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปยุ่งยากตำเครื่องแกงเองนะคะ ถ้าตำเครื่องแกงเองก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งนะ อันนี้คือมีพริกแกงมีเครื่องแกงสำเร็จรูปแล้วก็จะง่ายขึ้นนะคะ เมนูอร่อยอร่อยเผ็ดร้อนแรงน้ำหูน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวนะคะ อร่อยมาก อยากจะบอกว่าอร่อยมากๆเลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าถูกใจนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป มาติดตามดูว่ายายแดงจะทำอะไรต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ